สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ มีหลายคอมเมนต์เลยนะครับโทรสอบถามมาเครื่องยนต์เล็ก เครื่องสูบน้ำเครื่องตัดหญ้า นะครับ แล้วแต่จะเอาไปใช้งานนะ เป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์นะครับ สูบนอนเนี่ย มีอาการดึงดึงหนักนะครับ ดึงกระชากมือ ตีกลับเร็วนะครับ ผมก็แนะนำไปแล้วนะครับ ว่าให้ดูที่ถ้อยเสียมีอะไรอุดตันไหม ดูที่ ระยะวาล์วมันห่างได้ไหมนะครับ ตั้งวาล์วใหม่มันหายไหมนะครับ ปรากฏว่าเขาทักมาอีกแล้วไม่หายนะครับผม ถ้าไม่หายนะครับ ผมอยากจะให้ทุกท่านดู ตรงนี้นะครับผม มันจะมีฝาทางโมเล่นี่เนาะ มันจะมีน็อตอยู่นะครับหกตัวนะครับ ตรงที่ ถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยมันตรงนี้ถ่ายตรงนี้วัดเกจวัดอะไรนะฮะมันจะมีน็อตนะครับ ให้คลายน็อตออกมานะครับ คลายน็อตออกมา เนี่ยน็อตหกตัวคลายออกมานะครับ บางตัวจะออกง่ายนะครับ บางตัวก็จะออกง่ายนะ บางตัวก็จะติดลูกปืน มันก็จะออกยากหน่อย แล้วก็ต้องค้อนตี งัดงัดแงะแงะเบาๆนะครับ อย่าตีแรงเดี๋ยวฝาจะแตกนะ ตัวนี้ผมตีแล้วลูกปืนไม่ออกมาด้วยก็ออกยากพอสมควร แต่ผมได้ทำออกแล้วล่ะ แต่ผมจะงัดออกมาให้ดู นะครับ นะถ้างัดออกมาก็ระวังซีลมันเสียนะครับ พองัดออกมาแล้วหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม มันจะมีซีลนะครับ ระวังอย่าให้ขาดนะ อันนี้เป็นเครื่องแท้ด้วยนะครับผม แล้วก็แยกเก็บไว้นะครับ มันอยู่ตรงนี้ครับผม เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ลูกปืนไม่ออกนะ มันจะบังนิดนึงนะครับ มันจะมี mark นะ เวลาประกอบก็ mark ตรงๆนะครับ นี่ mark เวลา mark ประกอบตรงๆนะ ตัวนี้เป็นเครื่องที่ติดใช้งานได้ดี แต่ว่า พอดีมันมีเหลือก็เลยเอามารื้อทำคลิปให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองนะครับ เฟืองตัวนี้จะเตะนะครับ พวกก้านกระทุ้งอะไรของมันเนี่ยนะ สำคัญมาเลยมีมีส่วนสำคัญก็มีนี่แหละ ข้อเหวี่ยงกับเฟืองนี่แหละ ที่มันทำหน้าที่เปิดปิดวาล์วก้านกระทุ้งนะครับ บางคนเขาอาจจะเรียก เพลาเราลิ้นนะครับ ตัวนี้ถอดออกมานะครับ ถอดออกมาเลยนะฮะ ถอดออกมาแล้วก็ระวังอะไรมันหลุดด้วยนะครับ ตอนประกอบคืนก็อย่าลืมจำ mark จุดนี้ให้ดีกับจุดที่ที่มันมีนะครับ ใครไม่เข้าใจก็ย้อนดูคลิป นะครับ ที่ผ่านมาในการประกอบนะครับ เคยทำไว้อยู่ เนี่ย อันนี้คือเพลาเราลิ้น เพลาเราลิ้นเนี่ยมันจะมีนะครับ ถ้าพลิกขึ้นมาดีๆนะ ถ้ามองดูด้านนี้มันไม่เห็นนะครับ มันจะมีหมุดย้ำสองตัว นะ บางรุ่นถ้าเป็นเครื่องจีนหน่อยก็จะไม่ใช่เหล็กนะตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ เป็นงานแท้ Honda นะครับ มันจะมีตัวลดกำลังอัดนะครับ ในศัพท์ช่างผมก็เรียกไม่ค่อยถูกหรอก บางครั้งเขาเขาเรียกว่าตัวยกวาล์วตัวลดกำลังอัดเนี่ยครับ ไอตัวนี้นะครับมันจะเพลาลูกเบี้ยวเนี่ยมันจะมาเตะตัวนี้เห็นไหม มันมีอ่าเขาเรียกอะไรเสากระทุ้งนะครับตัวนี้ก้านกระทุ้งมันเสากระทุ้งมันจะอยู่ข้างในนะฮะตัวนี้มันมันถอดออกมามันก็จะเป็นในถอดออกมาได้นะครับมันก็จะเป็นในเนี่ยแค่นี้นะครับเพื่อเสากระทุ้งอยู่ข้างในนะ นะครับตัวนี้มันก็จะมาตีอยู่ตรงวิ่งอยู่ตรงเอ่อ ตรงเพลาเราลิ้นนี่นะครับ มันวิ่งอยู่นะ นะครับ พอมันวิ่งนะตัวนี้สังเกตไหมช่วงจังหวะมัน มันมาถึงตรงนี้รอบมันเวลาเราตั้งชิดเนี่ยสังเกตติ่งน้อยๆนี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย มันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับตัวนี้เห็นไหม สังเกตที่ปลายนิ้วโป้ผมนะครับเห็นไหมมันจะนิ่งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นี่ตรงปลายนิ้วโป้เนี่ยมันจะ มันจะสไลด์เข้าสไลด์ออก ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้แหละที่มันไปเตะกับตัวนี้นี่เห็นไหม เดี๋ยวถอดออกมาเนี่ย ตรงนี้นะครับที่มันเตะเนี่ยถ้าเป็นภาพให้มองดูภาพ ถ้ามันทางออกนะครับทางออก เดี๋ยว อธิบายยังไงดีผมก็ใช้ศัพท์ไม่ถูกถ้ามันทางออกมันก็จะไม่เตะนะมันก็จะดันขึ้นดันลงแต่ว่าถ้าจังหวะ จังหวะปกตินี่เห็นไหมฮะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้คือมันจะมาค้ำไว้ ค้ำไว้หน่อยนึงนะครับค้ำไม่ให้ ตัวเนี่ยมันไปชนหน้าสัมผัสของ เพลาเราลิ้นเกินไปปกติมันต้องชนกันอย่างนี้นะเนี่ยมันต้องชนกันอย่างนี้นะครับ มันจะต้องชนกันเลยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขึ้นแต่ว่าพอดีไอ้ตัวลดกำลังอัดตัวนี้นะครับเนี่ยที่มันแพ้แว่เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ มันมาประคองไว้มันก็เลยเกิดทำให้เกิดช่องว่างเห็นไหมไม่ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นช่องว่างไหม เนี่ยถ้าผม ถ้าผมดันขึ้นเนี่ยปั๊บ ตรงนี้ก็จะตกลงมานะฮะเห็นไหม พอตกลงมามันดันไปสุดอย่างนี้นะครับ พอตกลงมาทีนี้อันนี้นะครับคือ ลูกสูบมันมีกำลังอัดมีแล้ว นะครับแต่ว่าถ้ามันยกอย่างนี้นะครับถ้ามันยกหน่อยนึงเนี่ยก็คือมันเกิดช่องว่างเวลาดึงสตาร์ทก็ดึงง่าย นะ นะครับตัวนี้ให้กลับมาดูตัวนี้ด้วยอาจจะต้องได้รื้อนะครับ รื้อตัวนี้ออกมาดู ว่าการทำงานมันยังเราเอามือดึงอย่างนี้มันมันมันสปริงดีไหมเห็นไหม ไม่รู้กล้องผมชัดไหมเนี่ย เราดึงมามันสปริงกลับดีไหมนะ มันสปริงดีไหม อ่าสปริงลังตัวนี้มันขาดไหมนะฮะดูนะ นะมีสปริงลังอยู่เนี่ยมันขาดไหม มันมีอะไรเสียหายไหมมันคล่องตัวไหมเนี่ยฮะ ตัวยกวาล์วช่วยตัวลดกำลังอัดนะแล้วแต่จะเรียกกันนะครับ มันมีอะไรหักไหมเนี่ยนี่คือสาเหตุเลยนะครับ ที่ช่างหลายคนเขาไม่ได้บอกตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะอยู่ในเครื่องนะเพราะว่าเขาอาจจะบอกไปนะอันนี้ไม่กักเลยนะครับบอกไปบอกนี่ ถ้าใครชมจบคลิปรู้ทันทีเลยว่าจุดเสียที่ว่า มันดึงยากนะครับ ดึงหนัก เนี่ยตัวนี้เลยนะครับผม ตัวลดกำลังอัดเกิดปัญหาอาจจะมีอะไรติดขัดหรือว่าสปริงขาด มันไม่เด้งกลับเนี่ยตัวนี้สปริงมันตัวดึงกลับคืนใช่ไหม ตัวนี้สปริงตัวล้างดึงกลับสปริงขาดมันก็ไปดึงกลับคืนนะมันไม่ดึงกลับ พอไม่ดึงกลับมันก็ค้างมันก็อ้าเนี่ยมันก็ เปิดตลอดเนี่ยมันก็กำลังอัดก็หายนะครับ นะครับเวลาประกอบคืนก็สังเกตนะครับ เนี่ยสังเกต mark นะ mark ให้มันตรงที่ mark กันนั่นนะตอนนี้ลูกปืนมันบังมันเลยไม่เห็น นะครับผม ฝากไว้นะครับผม สำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็ย้อนชมคลิปอีกนิดนึงได้นะครับตอนนี้ผมก็ใส่คืนหน่อย ใส่คืนให้มันตรงร่อง นะฮะ อาจจะยืดยาวหน่อยผมอาจจะอธิบายไม่ค่อยถูกนะครับผม ทำคลิปไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ว่าไอ้พวกตัวนี้ถ้าจะให้ใครจะให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนจะรื้อชุดตัวนี้นะครับผมอยากจะแนะนำว่าให้ไปไล่ดูที่ว่า วาล์วมันยันไหมนะครับตั้งวาล์วให้ ไอเสียห่างกว่านิดนึงก็ได้นะครับแล้วก็ท่อไอเสียมีอะไรตันไหมท่อไอเสียมีอะไรตันมันก็สตาร์ทหนักนะหนักมือดึงดึงหนัก น้ำมันน้ำมันเบนซินไหลเข้าห้องเครื่องนะครับเต็มห้องเครื่องเนี่ย มันก็ดึงไม่ไปนะครับดึงหนักดึงยากเหมือนกันนะครับมันก็มีหลายสาเหตุอันดับแรกก็จากง่ายก็เปิดดู น้ำมันเครื่องก่อนว่ามันล้นไหมถ้ามันไม่เยอะน้ำมันเครื่องปกติ นะครับวาล์วปกติ ไม่มีอะไรตันถ้อยเสียนะครับสุดท้ายฟันธงที่ตัวนี้ได้เลยนะครับผม ที่เฟืองเพลาเราลิ้นนี่นะครับผม มันจะมีตัวลดกำลังอัดนะครับ ตัวนี้ นะครับสำคัญเลยนะครับเนี่ย แก้ปัญหาได้นะครับถ้าตัวนี้ถ้าพังถ้าขาด นะครับ ถ้าไม่หาสปริงมาช่วยทดสอบก็อาจจะต้องไปซื้อใหม่นะครับผมที่จริงมันมีสปริงมาช่วยเกาะอะไรได้นะครับมันแค่ลังไว้เฉยๆนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมนะครับผิดพลาดการใดขออภัยนะครับ นะบางครั้งก็ ไม่ได้ทำคลิปลืมบอกไปนะครับ มัวแต่ไปหาดูหมอลำนะช่วงนี้ดราม่าหน่อย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ เสียสละเวลารับชมครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ